ท่านผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการ ท่านนายอำเภอทั้ง สิบแปด อำเภอ พี่น้องสื่อมวลชน ท่านผู้ชม และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่อยู่ภายในบริเวณจัดงานแห่งนี้ ณ พระธาตุยาคู โบราณสถานเมืองฟ้าแดดสงยาง และท่านที่กำลังรับชมครับผ่านทางไลฟ์สดครับ เพจวัฒนธรรมกาฬสินธุ์ เพจ พี อาร์ ช่วงลำดับต่อจากนี้นะครับ ขอนำทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิดงานมาฆปูรณมีบูชาทะเลธุงอีสาน จังหวัดกาฬสินธุ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งการของจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ และในลำดับแรกครับ จะเป็นการประกอบพิธีบวงสรวงสักการะพระธาตุยาคู และพิธีถวายธงเพื่อเป็นพุทธบูชาครับ ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาฬสินธุ์ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ หัวหน้าส่วนราชการทุกท่านนะครับ ได้ประจำนะครับยังจุด
ชัยยามหามงคล สักการะบุญเทวาเมนสวง ปวงฝูงขาวอนเทิงให้ใสเลิงเลิงหุ่งเหลืองเฮืองสี อุตตมาดีทีเดชบารมีถวยเทพให้รักษา อุกาสะขนบน้อม จอมสกาเทวา องค์อิศวรสาวภูธาดา สุริยาแค่จันได้พันสอง มนสวงบวงการเทวันสัพพสันพองจองวิมาน เมืองแคน แดนทิสากำบอน ทุ่งนาครทั้งปองทั้งเหวผา
อัญเชิญคุณสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระอริยสังฆเจ้าอัญเชิญเสด็จมาสถิตเหนือเกล้าเหนือผมอัญเชิญคุณพระอินทร์พระพรหมเสด็จมาอยู่บ่าเบื้องซ้ายพระอิศวรพระนารายณ์เสด็จมาอยู่บ่าเบื้องขวาพระคงคาเป็นน้ำลายพระพายเป็นลมปากพญานาคเป็นสร้อยสังวาลพระการเป็นดวงใจจะทำการสิ่งใดๆขอให้ประสิทธิจงทุกสิ่งอัน พระพุทธคุณังพระธรรมคุณังพระสังฆคุณังสานา พระอรหันต์ทั้งแปดทิศกระแสจิตลูกบูชาขอจงทรงพระกรุณาโปรดคุ้มครองป้องของภัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตทั่วภายในรั้วทางใกล้ไกลในป่าเขาลำเนาไพรและเทือนถ้ำลำธาราณทรงฟ้าโมทรงดินพุทธทรงสิงคาทรงสมุทรยะทรงอากาศพุทธังแขวคลาดธัมมังแขวคลาดสังฆังแขวคลาดศัตรูภัยผ่านวินาศสันติสิทธิปรมชาทิสาภาเอเตปิตุมเหอนุรักขันตุปริพุนชันตุอโรคเยนะสุเขนะจา สุนันตุ ทิพส เตนะ อัม อุโกสนังอิมังสมันตาจักรวา เลสุ ดูกรมูเทพพยอมรแต่บรรดามีในสมันตจักรวาลผู้สถิตในสถาน ที่นั้นนับเป็นชั้นภูมิเทวาเนาอยู่ในพระสุธาพึงสะอรัญญบรรพตและตามชนบทนครราชธานีทั้งเทพยดาที่ปกปักรักษา องค์พระธาตุยาคูณสถานที่ขออาราธนาเสด็จมาโดยท่านทุกท่านทุกพระองค์สักเชิญขออัญเชิญเทพยดาเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายขออาราธนาเท้าเธอจงได้เสด็จมาประสาสัง บัดนี้ขอท่านทั้งหลายกล่าวคำถวายเครื่องสังเวยบูชาตามเกล้ากระผมเถิดสาธุอิมัง
สาธุอิมัง
สูปพยัญชนะ
สูปพยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปันนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
โภชนัง
โภชนัง
สัปปะริวรัง
สัปปะริวารัง
อุชุปกรณัง
อุชุป
ปฏิคันหันตุ
ปฏิคันหันตุ
สาธุกัง
สาธุ
เอปิตัง
เอปิ
อนุรักขันตุ
อนุรัก
อโรคเยนะ
อโรคเยนะ
สุเขนะจะ
สุเขนะจะ
นะมามิอายันตุโตเทวา จาก อันเชิญสถิตยังอาจอันปูราชวิจิตรบรรจงสู่มณฑลตำแหน่งซึ่งปวงข้าตกแต่งถวายเพื่อความสบายมงคลเจริญ อัญเชิญทุกพระองค์จงปราโมทโปรดรับเครื่องพลีกรรมสังเวยบูชาทั้งมาลามาลัยข้าวตอกดอกไม้ชวาลาบาสีปถูปฏิเทียนจำนงที่ประสงค์ใดขาดเกินหรือขาดไปบางขอท่านอย่าสร้างซึ่งกรุณาโปรดปราณี อัญเชิญสถิตรับบัพพีสการะขอชัยยะมหามงคลจงบังเกิดมีแก่ผู้มากราบสักการบูชาองค์พระธาตุยาคูณภูมิสถานที่นี้ให้มีแต่สวัสดีมงคลชัยจงทุกประการเถิด การบัดนี้เรียนเชิญท่านประธานในพิธีหวังดังตั้งใจ อุปสรรคโพยภัยไม่แผ่วผ่านให้ทรัพย์สินเงินทองมากองเกิดลาภยศเลิศสมดังจิตอธิษฐานทำสิ่งใดให้สมหวังดังปณิธานด้วยผลบุญกระทำการครั้งนี้เถิด
จะได้เรียนเชิญท่านนายอำเภอประจำจุดปักธงนะครับแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการนะครับ
อธิษฐานกล่าวคำถวายตุงบูชาองค์พระธาตุยาคูเป็นปุราณคาถาภาษาอีสานตาม
ไหว้พระธาตุเจดีย์
ไหว้พระศรีมหาโพธิ์
ไหว้พระศรีมหาโพธิ์
ไหว้พระพุทธเจ้า
ไหว้พระพุทธเจ้า
ล้านโกฏอสงไขย
ล้านโกฏอสงไขย
พระเมตไตร
พระเมตไตร
สีลงมาภายนา
สีลงมาภายหน้า
ผู้ขาตั้งมโนใจต่อ
ผู้ขาตั้งมโนใจต่อหายบาปกรรม
ส่วนธรรมมาแล้ว
ส่วนธรรมมาแล้ว
ขอให้ถึงยอดแก้ว
ขอให้ถึงยอดแก้ว
ขึ้นสู่ข้องธรรม
ขึ้นสู่ข้องธรรม
ขอให้บุญทรงนำ
ขอให้บุญทรงนำ
ไปถึงเมืองแก้ว
ไปถึงเมืองแก้ว
ผู้ขาท่านทอดแล้ว
ผู้ขาท่านทอดแล้ว
ทุ่งซอทุ่งไส้
ทุ่งซอทุ่งไส้
ทุ่งใยทุ่งผา
ทุ่งใหญ่ทุ่งผา
ในกาลบัดนี้
ในกาลบัดนี้
ให้หอมทั่วเมืองคน
ให้หอมทั่วเมืองคน
ทั้งพ่ายบน
ทั้งภายบน
เห็นแสงแจ้งซอง
แสงแจ้งซอง
ลอดปองฟ้า
ลอดปองฟ้า
ถึงข้าวทานพระอินทร์
ถึงท้าวทานพระอินทร์
ฝูงหมู่เทว่าไทย
ฝูงหมู่เทว่าไทย
อินพรหมย่อมเวท
อินพรหมย่อมเวท
ปวงมูเวนพญาไทย
ปวงหมู่เวทพยา
เข็นของยะเลมี
เห็นของยาลิมี
วันนสีใสเหลื่อม
วันนสีใสเหลือง
หอมขี้งเท่าทัว
หอมขี้งเท่าทัว
แสงยังภควันตังสรณังคตามโยโนภควาสัทธายัสสะจะมยังภควโต ธัมมังโรเจมะมะยังโคเตตระหิอิมาขัตเตนะปุณณคันโทยุตโตยะถาตถาคโตอะระหังมนตายะปัญญายะมาโนหิตายะสุขา ขอท่านในสถานที่นี้เปล่งสาธุการขึ้นสามครั้งโดยพร้อมเพรียงกันเถิด สาธุ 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 อนุโมทามิ
ยืนเข้าจุดของตัวเองเหมือนสักครู่นะคะและดูแถวดูแถวตัวเองเข้าแถวตัวเองเพราะจะเห็นและส่วนราชการ
สินธุ์ประธานในพิธีเปิดงานเทศกาลมาฆปูรณมีบูชาจังหวัดกาฬสินธุ์ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ทั้งสามท่านท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ ท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกส่วนราชการ ท่านนายอำเภอ และนักท่องเที่ยวทุกท่านที่ได้มาเยือนเมืองฟ้าแดดสงยางแห่งนี้ องค์พระธาตุเจดีย์ที่ตั้งตระหง่านอยู่เบื้องหน้าของทุกท่านนี้ คือองค์พระธาตุยาคู พุทธสถานอันศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง อันเป็นที่เคารพสักการะ และเป็นสถานที่ประกอบพิธีสำคัญทางพระพุทธศาสนาของชาวเมืองฟ้าแดดสงยาง มาแต่โบราณกาลจวบจนถึงปัจจุบัน ฟ้าแดดสงยางเป็นเมืองโบราณที่มีความเจริญรุ่งเรืองในยุคเป็นเอกลักษณ์ ด้วยภาพจำหลักมุมต่ำ เรื่องราวพุทธชาดก สลักเหลาด้วยฝีมือเชิงศิลปะที่งดงาม เป็นเอกลักษณ์ แสดงถึงความรุ่งเรืองของอารยธรรม และเรื่องราวความศรัทธาในพระพุทธศาสนาองค์พระธาตุยาคู ศูนย์รวมความเคารพบูชาอันเป็นเสมือนตัวแทนแห่งองค์สมเด็จ พระสมณโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้า ภาพทะเลธุงอันงดงามตระการตาที่ปรากฏต่อสายตาของทุกสถานศึกษา ช่วยกันเรียงร้อยประดิษฐ์ประดอยด้วยแรงศรัทธาเพื่อเป็นเครื่องสักการะบูชาต่อองค์พระธาตุยาคูอันศักดิ์สิทธิ์ในการอันเป็นสิริมงคลมหา มาฆปุรมา
ต่อยอดลายทุงจนเกิดเป็นทะเลทุงที่สวยงามทำให้จังหวัดกาฬสินธุ์เป็นที่รู้จักทั่วไป เกิดเศรษฐกิจหมุนเวียนให้กับจังหวัดกาฬสินธุ์อย่างมหาศาล ในการจัดงานครั้งนี้กำหนดจัดขึ้นระหว่าง
ครับเรียน ท่านผู้แทนผู้พิพากษาหัวหน้าศาล จังหวัดกาฬสินธุ์ ท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชน และครอบครัวจังหวัดกาฬสินธุ์ ท่านสสทินพลศรีนเรศ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขตห้าพรรคเพื่อไทย ท่านสสประภา เพ็งไพบูลย์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคภูมิใจไทยเขตสี่พรรคภูมิใจไทย ท่าน รองผู้ว่าการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการ ประจำจังหวัด กาฬสินธุ์ ท่านอธิการบดีมหาลัย กาฬสินธุ์ ท่านนายอำเภอกมลาไสย ท่านนายอำเภอ อีกสิบเจ็ดอำเภอ ท่านนายกเทศมนตรี ตำบลหนองแวง ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน พี่น้อง ชาวกาฬสินธุ์พี่น้องนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ท่านผู้มีเกียรติ ที่ เคารพทุกท่านครับ ครับวันนี้ผมเองรู้สึกเป็นเกียรตินะครับและก็มีความยินดีครับที่ได้มีโอกาส มา เป็นประธานในพิธีเปิดงานประเพณีเทศกาล มาฆปูรณมีบูชา ทะเลธุงอีสานจังหวัดกาฬสินธุ์ เจ้าสมพมิตรเจ้าเมืองกาฬสินธุ์ตลอดจนพระบารมีอันแผ่ไพศาลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรง เด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจงดลบันดาลประทานพร ให้ทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงสักการะบูชาแล้วกลับไปมีความสุขใจมีเศรษฐกิจมีรายได้ที่ดีตามลำดับต่อไป บัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลฤกษ์แล้วกระผมขอเปิดงานประเพณีเทศกาลมาฆปูรณมีบูชาทะเลธุงอีสานจังหวัดกาฬสินธุ์ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บัดนี้ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับท่านสนั่นพงษ์อักษรครับห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
สาธุ
สา ธุ
สาธุ
สาธุ
สา
สาธุ
ณ เมืองฟ้าแดดสงยาง ดินแดนแห่งอารยธรรมสมัยทวารวดี พญาฟ้าแดดทรงปกครองบ้านเมืองด้วยทศพิธราชธรรม ผืนแผ่นดินแห่งนครฟ้าแดดอุดมด้วยความบำรุงมีพูนสุข อันมีพระนางจันทาเทวีเป็นพระมเหสี มีพญา